สวัสดีครับ ผมนายภูมิบดินทร์ หนูนุ้ย รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ห้าศูนย์สี่หก จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล รหัสรายวิชา หนึ่ง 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 สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สาม การใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในงานออกแบบ นำเสนอในรูปแบบของ ทรี ดี รูป Q ศูนย์ เจ็ด ครับ จะอยู่ในรูปแบบของหน้าตาเหมือนกับประกับนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มลองวาดเลยครับ กดไปที่ New ครับ เลือกไปที่ Part ครับ จากนั้นนะครับ เลือกไปที่คำสั่ง Line นะครับ เลือก Sketch ไปที่ Front Plane นะครับ กดเริ่มจากจุด Origin นะครับ ขึ้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ลากไปทางซ้าย คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากตั้งฉากขึ้นไปครับ แล้วให้กลับมาให้ขึ้นเส้นประแบบนี้ครับ ก็ลากขึ้นไป นิดนึง แล้วลากไปทางขวานะครับ ให้ขึ้นเส้นระนาบเส้นสีเหลืองครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กด A ที่แป้นคีย์บอร์ดครับ ให้ขึ้นเส้นประสองเส้นแบบนี้ครับ แล้วก็ลากไปทางขวา แล้วก็ลากลงมาข้างล่างนะครับ ให้ตั้งฉาก กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กด A ที่แป้นคีย์บอร์ด ประมาณนี้ครับ ก็ ลากลงมาตั้งฉากครับ จากนั้นก็สร้างกลับมาทางซ้ายนะครับ กด A ที่แป้นคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งครับ ให้ขึ้นเส้นประแบบนี้ครับ แล้วก็ลากชนกับที่เดิม ทีนี้ Smart Dimension นะ ออกออกไปครับ ทำให้เส้นมีขนาดเท่ากันนะครับ โดยคลิกเส้นครับ เลือกเส้นแรกที่เราจะทำให้ขนาดเท่ากันนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วกดเส้นที่เราขนาดเท่ากันครับ ใช้คำสั่ง equal ตัวนี้นะครับ ก็รัศมีของเส้นนี้ก็เป็นขนาดเท่ากันนะครับ ก็ใช้คำสั่งเส้นนี้และเส้นนี้ ว่า เส้นนี้ กับเส้นนี้ เท่ากันครับ แล้วเส้นนี้ กับเส้นนี้ เท่ากัน ครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ เท่ากัน จากนั้นใช้ Smart Dimension ครับเพื่อบอกขนาด ขนาดตัวนี้จะเป็น สิบมิลครับ ขนาดความกว้างตัวนี้ จะเป็น สี่สิบสี่ นะครับ ส่วน R ตัวนี้เป็น สิบ นะครับ แล้วก็ ความกว้างของ ส่วนนี้ สิบ นะครับ แล้วก็ตัว ส่วนนี้เป็น สิบสามนะ ต่อไปครับ R เป็น อาร์ สาม นะครับ แล้วก็ ขนาดตัวนี้ถึงตัวนี้เป็น หก มิลครับ ก็สร้าง โดยใช้คำสั่ง center line นะครับ ยิงจากจุดมุมนี้นะครับ กดติ๊กหนึ่งครั้งครับลาก ลงมาด้านหน้าครับ นี่ครับ คำสั่ง Smart Dimension ครับ บอกระยะห่างเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้นะครับ สิบเก้า นะครับ แล้วก็จากเส้น ตรงนี้ถึง เส้น center line ที่เราสร้างไว้ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง line ครับ สร้างตัวนี้นะครับ สร้างเส้นตรงนี้ขึ้นมาครับปิดหัว แล้วก็สร้างจาก ตรงนี้คลิกตรงนี้ครับ ถึงเส้นตรงนี้ครับ เยสสีออกครับ ใช้คำสั่ง line สองฝั่งเลยครับ จากนั้นเราใช้เลือกกดฟีเจอร์นะครับ ใช้คำสั่ง remove ครับ remove remove เลือกพื้นผิวที่เราจะทำการ revolve extrude ออกมา ใส่เป็น เก้าสิบ นะครับ ฟลิปกลับด้านนะครับมานี้ครับ แล้วก็เลือก อยู่ข้างบนนี้ครับ กับตัวข้างล่างนี้ครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude ออกมานะครับ เลือกไปที่ part ครับ เลือกที่ revolve หนึ่งครับ กดที่ sketch หนึ่งครับ เลือกเส้นที่เราจะ extrude ออกนะครับ ก็คือชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ขนาด หกสิบ มิลลิเมตรครับ ทำการ extrude ออกแล้ว จะในหน้าตารูปแบบประมาณนี้ครับ จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง mirror นะครับ เลือกพื้นผิวที่เราจะ mirror นะครับ สะท้อนนะครับ แล้วก็เลือก ตรง Feature to Mirror นะครับ เลือก Revolve นะกดคลิกเข้าไป Revolve หนึ่ง กับ Workbench to Extrude นะครับก็คือชิ้นส่วนนี้ครับ มันขึ้นแบบนี้ครับ ติ๊กถูกได้เลยครับ จะได้มาในหน้าตาประมาณนี้ครับ จากนั้นเราจะเจาะรูนะครับ โดยใช้คำสั่ง Hole Wizard ครับ เลือก Hole Type ไปที่ Counter Bolt นะครับ Standard เป็น ไอ เอส โอ นะครับ Type เป็น Hex Bolt Grade C นะครับ ไอ เอส โอ สี่ศูนย์หนึ่งหก นะครับ ขนาดเป็น เอ็ม สิบ ครับ เลือกที่ Position ครับ กด Position ที่เราจะทำการเจาะนะครับ กดติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อิงเส้นปะมา ประมาณนี้ครับ จากนั้น Smart Dimension นะครับ จากจุดกึ่งกลางวงกลม ถึงจุดกึ่งกลางของ รูนี้นะครับ ห้าสิบห้า ครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากจุดวงกลม ถึงจุดกึ่งกลางนะครับ ห้าสิบห้า เท่ากันนะครับ ได้รูปลักษณะนี้ครับ ติ๊กถูกครับ จากนั้นติ๊กถูกเพื่อทำการเจาะครับ เจาะจะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ จากนั้นเราจะสเก็ตนะครับ หน้านี้นะครับ กดไปที่สเก็ตนะครับ เลือกพื้นผิวเราจะสเก็ตนะครับ ก็ เลือกไปที่คำสั่งลายนะครับ หาจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับลาก ไป ครับ ตรงนี้ประมาณนี้ครับ จากนั้น ให้กดที่เส้นนะครับเปลี่ยนเส้นนะครับเป็น for construction นะครับ ให้เป็นเส้นปะนะครับ จากนั้นกดเลือกที่เส้นนะครับแล้วก็เลือก front หรือ text นะครับ ตัวนี้ก็คือเส้นที่เราเลือกมานะครับก็คือลายหนึ่งนะครับ นี่จะเป็น K M I T L Enter ครับ P C C อยู่ตรงกลางครับแล้วก็ ติ๊กตรงนี้ออกครับ use document front เลือกที่ front ครับ front จะใช้เป็น Century Gothic นะครับ หน้าตัวนี้ไม่ต้องปรับแล้วเรามาเลือก point นะครับ เป็นห้าสิบนะครับ จากนั้นเรากดตรงสัญลักษณ์สีเขียวนี้ครับ ลบเส้นนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ ใช้ Smart Dimension นะครับจากเส้นนี้ ถึงเส้นนี้นะครับ ขนาดเป็น สิบเจ็ดนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราออกจากคำสั่ง ออกนะครับจาก exit เราออกจาก exit sketch นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง แบบตรงนี้นะครับ กดติ๊กหนึ่งครั้งนะครับ กดพื้นผิวที่เราจะที่เราทำฟอนต์ไว้นะครับ ความหนานูนออกมาเป็นหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ติ๊กถูกนะครับ อ่าก็จะได้รูปแบบประมาณนี้ครับ ตัวหนังสือจะเนินออกมานะครับ จะเป็นประกับนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ